บอกตรงๆว่าเบื่อที่บ้าน อยู่เฉยๆเมื่อร่างกายจะพัง อยากเที่ยวไปไกลๆสักทางเที่ยวเมืองไทยคงไม่ไหวต้องยอม ต้องไปตามดูที่ช่อง kai&Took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  เขาพาไปเที่ยวเหนือใต้ ทะเลใสสวยดีนะ โอ้ยชีวิตดีดี
สวัสดีครับไก่ตุ๊ก Channel นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆนะฮะวันนี้ผมมาอยู่ที่งาน กินปลาชมเขื่อนนฤบดินทร์นะฮะ อยู่ที่ตำบลแก่งดินสออำเภอนาดีนะจังหวัด ปราจีนบุรี ซึ่ง การท่องเที่ยวปราจีนบุรีเนี่ย ร่วมกับ นครนายกการท่องเที่ยวนครนายกเนี่ย จัดขึ้นมานะครั้งนี้เป็นครั้งที่2นะครับ ก็อยู่ที่เขื่อนห้วยสโมงนะฮะ ชื่อเล่นๆห้วยสโมงชื่อจริงก็เขื่อนนฤบดินทร์นะฮะ ก็อยู่เขตติดต่อจังหวัดสระแก้วแล้วก็ปราจีนบุรี นะครับ วันนี้ที่ผมมานี่คือเป็นวันสุดท้ายในวันที่3นะเขามี3วัน นะก็มี แคมปิ้งนะแล้วก็มีบูธอาหารของดีจังหวัดปราจีนบุรี นะแล้วก็มีเวทีดนตรี แล้วก็มีของดีปราจีนแล้วก็มี เดินป่าด้วยนะครับเพื่อนๆมีเดินป่าด้วย นะเดี๋ยวผม พาเข้าไปดูเนี่ยว่ามัน มีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างนะ แต่รถเยอะมากเลยวันนี้นะครับ เนี่ยอ่างเก็บน้ำนฤบดินทร์จินดา นะครับ
เฮ้ยอันนี้ น่าทานมาก
ก็รถเยอะมากเลยนะครับรถติดมากเลยวันนี้นะไม่รู้ว่าคนจะเยอะขนาดนี้นะวันนี้นะครับ ก็จะมีที่จอดรถให้เพื่อนๆแล้วก็มีรถราง
ต้มยำหัวปลา
รับส่งนะมาที่เข้ามาในงาน
เมนูที่อยู่ตรงนี้เขาทำใหม่หมดเลยนะ
นะฮะ บรรยากาศดีมากครับเพื่อน
เมนูไหนขายดีสุดคะพี่จ๋า นะคะไม้ละ10 บาทเนาะแล้วก็มีเป็นแหนมหมูค่ะแหนมหมูก็15 บาทเท่านั้นเองค่ะ ค่ะ กุ้งอะไร
ผมมาวันนี้ช่วงเย็นๆนะก็อากาศกำลังดีนะไม่ร้อน นะ ช่วงมาช่วงบ่ายๆก็จะร้อนๆหน่อยนะ
เป็นกับแก้มตอนค่ำๆได้
อันนี้ก็จะเป็นรถรางนะครับเนี่ยมีรถรับส่งให้เรียบร้อยเลยนะครับ
เลือกเลยแล้วมีแหนมปลากายทอดแท้ๆนะฮะอันนี้คือแหนมปลากายเป็นชิ้นๆเลยนะฮะให้ไปเลย2 ชิ้นใหญ่ๆนะ
อันนี้เป็นครั้งที่2นะเพื่อนๆครั้งนี้น่าจะ
คุณปลานึ่งเนี่ยนะ
ใหญ่กว่าครั้งแรกนะผมว่านะแต่ครั้งแรกผมไม่ได้มานะ
นี่คือหอม
เห็นเขาบอกกัน
กินเป็นกับแก้ม
ใช่ แล้วดีต่อสุขภาพด้วยนะ
ร้านค้าก็อยู่บนสันเขื่อนเลยนะเพื่อน
ไม่ต้องห่วงอะไรนะคะ ไม่ต้องห่วงมาแล้ว
เนี่ย
เรื่องเขาโหพี่ก็หล่อจังเลยนะครับคุณแม่ขอบคุณมากครับผมไม่มีอะไรจะให้นะ
นี่น้ำก็เริ่มลดลงแล้วนะครับ
ค่ะกับต้มโค้งปลาเขื่อนบ้านเขาขาดค่ะสำหรับร้านนี้เนาะเขามีเป็น ต้มโค้งปลารม
จะบอกว่า
ยังไงคะ
ต้มโค้งปลา
เรามาพูดเรื่องปลาเผาบ้านดีกว่าเพราะว่าวันนี้ค่ะปลาเผาบ้านเธอเนี่ยของเขาคุณจะเห็นปลาวางอยู่ข้างหน้าเนี่ยน้อยมากเพราะอะไรรู้ไหมขายตลอดคือวางปุ๊บลูกค้าจองวางปุ๊บลูกค้าจองใช่
เอามาเยอะมากแล้วก็ย่างไม่ทันนะคุณ
เนี่ยมือย่างอยู่ตรงนั้นเนี่ยเห็นไหมนั่งจับมืออยู่เนี่ยเจ็บมือย่างเจ็บมือหมดแล้วตรงนั้นนะคุณแต่ไม่ต้องห่วงไม่ต้องสงสารพ่อ
เสียงดังมากเลยเพื่อน
มาทรมาน
อาจจะพูดไม่ได้เยอะนะครับ
เวลาคุณจะได้ปิ้งกันเยอะๆย่างกันเยอะๆนะ
น้ำจิ้มก็แซ่บ
ใช่พอปลามันจะแบบโลกล่องละ35 3 กล่อง 100นะคะแล้วก็มีโอ้ยคุณดูเขามีก๋วยเตี๋ยวปลา
ครับ
ชาม
สลัดโลแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวปลานะฮะ
มีลูกชิ้นมีเมนู
อันนี้จะเป็น สินค้าโอท็อปมากกว่านะครับ
คอยาวกว่านี้
ส่วนนี้นะในนี้ส่วนหน้าเวทีจะเป็นสินค้าโอท็อปนะฮะ ของดีจังหวัดปราจีน
หน่อยค่ะอายุอานามไม่ค่อยจะดีแล้ว
แต่ถ้ามีวุ้นเส้นเปรี้ยวก็20นะคะหรือจะไม่เปรี้ยวเลยก็20 20ทั้งร้านหรือใครจะมาซื้อพริกสดของเขาก็ขาย20
ไม่ ราคาเพียงแค่50 บาทเท่านั้น แล้วก็มีเป็นทอดมันปลานะคะราคาชิ้นละ40 บาทโอ้โหนี่ก็เป็น11 หมู่บ้านแล้ว
ดูเป็นบรรยากาศที่
ส่วนใหญ่ก็จะมีเก้าอี้แคมปิ้งมาเรียบร้อยเลยนะครับเพื่อนๆนะ
น่ารัก
สายแคมปิ้งน่าจะชอบนะครับเพื่อน
ที่รอทุกอย่างเข้าที่แล้ว ที่จะเริ่มไม่ได้คุณตอนเมื่อกี้
เราจะเตรียมอาหารมาหรือว่าจะมาซื้อกินบนนี้ก็ได้นะครับ
บ้านนะครับนั่นก็คือ ท่านผู้มีการวิเชียรเหลืองอ่อนนะครับผู้มีการโครงการบำรุงรักษาอ่างเก็บน้ำ
บรรยากาศดีมากเลยนะครับวันนี้
เพื่อสถานที่ให้สวยๆนะครับ
ขอกราบขอบพระคุณ
ขอบคุณอย่างมากนะครับแล้วก็ท่านนายอำเภอนาดีของเราครับท่านสมใจพุทธเสนา นะครับรวมถึงคีย์แมนทั้งหมดในนามของ
อำเภอนาดี
อำเภอนาดีของเรานะครับสภาวัฒนธรรมก็ส่งทีมนะครับมาช่วยสร้าง และหลายท่านวันนี้เราใส่เสื้อของตัวนี้
วันนี้เรามากับดำติ๊บมาแล้วแจกเสื้อด้วย
แจกเสื้อด้วยวันนี้
ก็ได้ตัวหนึ่ง
เอาจอ LED มันเปิดเป็นสีสันให้ด้วยนะครับ
<laughs>
วันนี้
ดีนะครับบรรยากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆนะถ้าใครได้มีโอกาสนะ มาก็จะมีน่าจะจัดทุกปีนะครับ ช่วงเดือนมกราเนี่ยนะครับ อากาศก็ยังแบบว่า เย็นๆนะครับเพื่อนๆนะ
เป็นชมรมผู้สูงอายุนะครับ
บอกว่า ผู้นำทีมบอกว่าวันนี้เรามาทั้งยาวทั้งใหญ่
นะ เขาก็จะจัดอยู่ริมเขื่อนนะครับเพื่อนๆนะ
นะครับ
ส่วนข้างบนสันเขื่อนก็จะเป็นร้านค้านะครับนี้ จะเป็นของกินของฝากนะเพื่อนๆนะของดีปลาจีน
นะคะกำใหญ่ๆแบบนี้เลยกำละ10 บาทเท่านั้นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะไปกันต่อ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
บอกว่าอร่อยมากนะคะใครที่อยากจะได้เนี่ยถ้ามาคุณบอกว่าขอรสขอรสอร่อย
นี่ก็เป็นร้านชุมชนนะครับเพื่อน
เหลือคนเดียวแล้ว
อยู่กับเขื่อนก็ปลาเยอะนะครับที่นี่ นะครับ
พี่กิ่งค่ะขอบคุณนะคะ
ต้องบอกว่าต้อง present แบบมิสแกรนด์สิคุณ
ได้สิ
ถ้าอยากขอบคุณยังไงขอบคุณแบบมิสแกรนด์
present ซิ
น้องแพรมิสแกรนด์ แล้วนี่พรชลีชายมิสแกรนด์สุโขทัย
ขอบคุณพี่กิ่งผลไม้แต่รูป
ค่ะ ชุดหนึ่งได้2กระปุก ได้2กระปุกนี้ได้กระเป๋าด้วย100 เดียวคุณมากคุณเลยให้กระเป๋านะคะเขามีกระเป๋ายังไง
ไส้กรอกเขาเนี่ยนะฮะต้องบอกว่ามันไม่เหมือนที่อื่นในตรงนะเพราะว่าเนื้อตรงเวลากัดเข้าไปในไส้กรอกใช่ไหมมันกรอบฉ่ำข้างในกรอบข้างนอกใช่ไหม
ใช่
ข้างนอกแล้วก็กัดไปพวกมันฉ่ำข้างใน
ฉ่ำเพราะว่าข้างในใส่ไส้บลูเบอร์รี่เหรอ
ไม่ใช่ อันนี้เป็นไส้อั่วหมู คุณ
ส่วนข้างบนนี่ก็จะเป็นร้านอาหารทั่วๆไปนะครับเพื่อนนะ ส่วนด้านหน้างานตรงก็จะเป็นของพวกโอท็อปอะไรนะเพื่อนนะครับ มาจะพูดได้ไม่เยอะนะครับเพื่อนเพราะเสียงเพลงดังมากเลยเพื่อน
มันลวกอันนั้นลูกไม่ได้ทอดนะ
นี่นะ ดูแซ่บมากเลยนะครับยำปูม้า60 บาท
ทั่วไปเลยพี่ร้อนๆเลยพี่ไปเลยครับ ได้เลยจ้ะไปเลยได้นะครับลองได้เลยจ้ะ ลองพี่มาลองเร็ว
อันนี้ก็ ถ่ายจากข้างบนนะสันเขื่อนนะครับเพื่อน ด้านล่างก็จะเป็น ลานแคมปิ้งนะครับเพื่อน ส่วนใหญ่ก็จะ เอาเสื่อเอาเก้าอี้แคมปิ้งมานะครับ แล้วก็สั่งอาหารเข้ามานั่งกินหน้าเวทีกันนะครับเพื่อนนะ แบบนี้ก็คือเขื่อนนะครับเขื่อนห้วยสมง หรือว่าเขื่อนนฤบดินทร์ จินดานะ
เหนียวมีจ้าร้อนๆเลย
เดี๋ยวก่อนแม่ค้าดูก่อนได้นะคะ
ประเวศ
หาโทรศัพท์เลยมาใจคุณเนี่ย10 บาท10 บาทเลยครับ
พอแล้วไม่เอา หวานมันหวาน
อันนี้ก็บรรยากาศบนสันเขื่อนนะเพื่อนๆนะ เนี่ยใครชอบงานแบบแคมปิ้งเนี่ย ริมเขื่อนเนี่ย แนะนำเลยนะครับที่ ปราจีนนะครับตำบลแก่งดินสอนะฮะ อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี นะฮะ ครั้งนี้ก็ครั้งที่2นะครับ ก็น่ามาเที่ยวนะครับวันนี้ ถ้าไม่ไกล หรือว่าไกลอยากมาแบบชมเขื่อนอะไรเงี้ย ก็สามารถมาได้นะครับช่วงต้นปีนะ ก็น่าปีหน้าก็น่าจะมีอีกนะครับคอยติดตามในทางเพจของการท่องเที่ยวของปราจีนก็ได้ นะครับก็ให้ดีก็เตรียมเก้าอี้มาด้วย เก้าอี้แคมปิ้งนะ บรรยากาศดีมากเลย นะครับ ซึ่งงานนี้เขาก็จะมี เดินป่าด้วยนะครับ เพื่อนๆสามารถมา เดินป่ากันได้นะครับงานเขาจัด3วันนะฮะ แต่คนเยอะมากนะครับวันนี้ น่าจะเป็นวันอาทิตย์หรือเปล่า นะครับ ผมมาวันสุดท้ายพอดีเลย ก็เลยมาถ่ายบรรยากาศให้เพื่อนๆได้ดูกัน ครับก็นี้ก็เป็นอีกงานหนึ่งนะ กินปลาชมเขื่อนนะ เขื่อนนฤบดินทร์นะหรือว่าเขื่อนห้วยสโมงนะ ครับก็มีประมาณนี้นะก็มาถ่ายทอดบรรยากาศให้ดู แบบไม่ได้เจาะลึกอะไรมากนะให้ดู วิถีชีวิตนะ จังหวัดปราจีนนะ ตำบลแก่งดินสอนะหน้าเขื่อนเนี่ยเป็นยังไงกันก็ ติดตามชมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเพื่อเป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อๆไปนะเดี๋ยวครั้งหน้าไปไหนนะเดี๋ยวคอยติดตามนะครับครับสวัสดีครับ